ร่วมสนับสนุนรายการโดย เครื่องดื่มน้ำพลูคาวผสมมะขามป้อม ตราใจชัย หกห้า หัวเชื้อชีวภาพเข้มข้น ตรารวยด้วยเกษตร สำนักพิมพ์นาคาอินเตอร์มีเดียจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายหนังสือคุณภาพเชิงเกษตรและส่งเสริมอาชีพ
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่สี่ของรายการนะครับโดยเรื่องเกษตรยังอยู่กับผมครับส้มโอคำรณบริสุทธิ์และอาจารย์เล็กชนิรัตน์ผลประเสริฐ
ค่ะ
นะครับเราเจอเจอกันทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครับ
ค่ะ ใช่
มาเพื่อที่จะมาร่วมกันช่วยกันหาหาทางแก้ดูแลป้องกัน
ค่ะ
นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในแปลงไร่แปลงนาของพี่น้องเกษตรกร
อืม
ชมแล้วชอบอกชอบใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ไปใช้
ค่ะ
โทรศัพท์มาได้ครับศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า สอง สาม สาม สี่ ห้า
ค่ะ
และ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หก สอง สี่เบอร์
อืม
นะครับจดจำไว้ในใจไม่มีปัญหายังไม่ต้องโทรมาถ้ามีปัญหาอยากจะใช้โทรมาพูดคุยกันสอบถามข้อมูลได้
ค่ะ ใช่
สมัครเป็นตัวแทนได้สมัครทำแปลงพันธุ์ข้าวได้
ค่ะ อืม
ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะโอกาสนี้เป็นของคุณ
อืม ค่ะ
นะครับในช่วงนี้นะครับมีหนังสือดีๆมาแนะนำกันอีกแนวทางและแบบอย่างการผลิตทุเรียนมังคุดเงาะยุคใหม่
อืม
ยุคใหม่ด้วยนะไม่ใช่ยุคเก่านะครับเล่มนี้ครับเราไปพบกับแปดเซียนอีกแล้วผลไม้เมืองไทยครับพร้อมกับเทคนิคการปลูกนะครับเราไปดูการปลูกเงาะนอกฤดูจะเล็ก
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ขายได้ราคาดีนะครับ
อืม
ปกติอยู่แล้วนอกฤดูเนาะ
ค่ะ
เราก็ไปดูมังคุดครับนะครับมือขึ้นเลยขายมังคุดได้หมดเกลี้ยงราคาส่งนอกครับเนี่ยราคาพุ่งกว่าเดิมนี่สามเท่าเลยนะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วไปดูครับสุรินทร์โทษครับศรีสะเกษ
อือฮึ
เขาแนะปลูกทุเรียนยกล่องศรีสะเกษปลูกทุเรียนแล้วนะ
ค่ะ อ่า
อ่ามีทุเรียนหลงครับหลินลับแล
โอ้
ขายต้นฤดูกับปลายฤดูราคากิโลละแปดร้อยอือหือโอ้โหยังมีทิศทางการส่งออกเงาะทุเรียนอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม ใช่
เล่มนี้ครับสนมราคาอยู่ที่ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกร้อยสี่สิบห้าบาท
ค่ะ
แน่ร้อยสี่สิบห้าบาทเนื้อหาอัดแน่นเหมือนกับทุกๆเล่มครับ
อืม
ทุเรียนเงาะมังคุด
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ของคู่กันเลยนะทุเรียนเงาะมังคุดเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้มังคุดนี่เรียกว่าที่ไหนก็นะต้องการเพราะว่าเปลือกเปลือกมีประโยชน์หมด
ใช่ ใช้ได้หมดเลยค่ะ
นะครับทุเรียนบ้านเรานี่แพงมาก
เออ
ทุเรียนเมืองนนท์ของเราโดนน้ำท่วมไปเกือบหมด
โล แต่เขาบอกว่าหลงหลินนี่อร่อยมากนะอาจารย์
โอ้โหหลินหลง
อ่าหลงหลินหลินหลงเนี่ย <laughs> หลงหลินหลินหลงเนี่ย
<laughs> นี่หลินหลงหลินหลง
เคยไปถามอาจารย์
กิโล กิโลละแปดร้อย
เคยไปถามราคาเสร็จขึ้นรถเลยอาจารย์
ซื้อมาสิบกิโล
ไม่ได้ซื้อเลย
อาจารย์เลยนึกว่าซื้อสิบกิโลโธ่
<laughs> ไม่ได้ซื้อเลย
เอ้ยเราก็นึกจะหวังว่าจะได้กินกับเขามั่งนะครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับสนใจหนังสือก็สั่งมาได้ที่ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า สอง สาม สาม สี่ ห้าและ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หก สอง นะครับเอาหนังสือไปเติมเต็มข้อมูล
ค่ะ
นะครับเผื่อเราจะสนใจอ่ะ
ก็
พื้นที่ของเรามันเหมาะเจาะอะไรพวกนี้
ใช่ เอาวิธีการเอาอะไรมาประยุกต์นะคะ
ใช่ครับ
กับผลิตภัณฑ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เรื่องราวพวกนี้มันสามารถส่งเสริมให้ท่าน เรียกทำมาหากินเกี่ยวเรื่องนี้ได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ ประเทืองปัญญา
ถึงปัญญาอ่ะช่วงนี้ครับพูดคุยกับเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก สาม สอง ศูนย์ สองถึงสาม
ค่ะ
มีสายจากพิษณุโลกสายจากกำแพงเพชรหลุดไปคุณสุธาโทรมานะครับอยากคุยด้วยนะครับอ่ะสายจากพิษณุโลกครับพี่สมบัติครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่สมบัติอยู่อำเภออะไร
อยู่อำเภอบางระกำครับ
บางระกำคนเก่าของเราบางระกำ
ค่ะ
ครับ
นะฮะพี่คนบางระกำนี่ย้ายออกหมดทั้งอำเภอยัง
<laughs> ยังครับ
ยังครับ
ปีปีนี้น้ำไม่ท่วมครับ
ปีนี้น้ำท่วมไหมเนี่ย
ไม่ท่วมครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
โหปีไก่มิดหลังคาบ้านเลยนะ
มันเป็นบารกรรมโมเดลไปแล้วครับ
เหรอ
ครับ
อือฮะพวกเขาบอกคุณสุธามาแล้วคุณสุธารอนะเดี๋ยวคุยกับพี่สมบัติก่อน
ครับ
อ่าพี่สมบัติว่าไงมีอะไรจะถามเรา
ถามว่าไอ้พอดีผมเนี่ยมันเพิ่งเพิ่งมาเปิดเจอครับ ว่ามียาฉีดสลายตอสั่งนะครับ
ครับ
ก็พอดีของผมมันจุดไฟไปแล้วครับ
จะ
แล้ว
เผา
ไป
เพิ่ง
ฟางไปแล้ว
ครับเผาฟางไปแล้วครับ
แต่สิ่งที่พี่เหลืออยู่คือต่อสั่ง
ครับ
จะถามว่า
ตอนนี้ผมก็เพิ่งเอาน้ำเข้าน้ำเมื่อเมื่อวานเนี่ยครับ
เอาน้ำเข้าไปแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
จะจะทำไงดีครับ ฉีดได้ไหม
เอาน้ำเข้าไปสิบห้าเซน
เอาเข้าไปสิบห้าเซน
ท่วมหัวนิ้วโป้ครับ
ครับ
นะแล้วก็ฉีดหัวเชื้อเลยแนะนำเลยให้ผสมเอ็มฟาสเลย
ผสมเป็นฟาดเลย
สองตัวนี้เลยเพราะว่าพี่เผาฟาง
ค่ะ
ครับ
นะครับผสมสองตัวนี้ลงไปหนึ่งลิตรผสมน้ำร้อยลิตรฉีดได้ได้สองไร่ครับ
ครับ แล้วแล้วอย่างนี้เราต้องล้มไหมไม่ต้องไม่ต้องล้มต่อตัง
ล้มวันที่สี่วันที่สี่มันจะต้องตีมันโดยธรรมชาติ
ไม่ต้องตีใช่ไหมครับ
ของพี่ไม่ต้องไปย่ำฟางอ่ะ
ไม่ต้องย่ำฉีดได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าฉีดเสร็จแล้ววันที่สี่ตี
ครับ
วันที่เจ็ดทำเทือกทำเลนได้เลย
ครับครับแล้ว
วันที่แปดหวาน
ถ้าถ้าสมัครเป็นตัวแทนนะครับ ได้ไหม
พี่อยู่อำเภออะไรนะ
อยู่อำเภอบารกรรม
อำเภอบางระกำเลยเหรอ
ครับ
มียังอ่ะ
บางละกรรมพี่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเป็นของพี่สุภชัยไหม
เอางี้
ค่ะ
พี่โทรไปที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่เนี่ยเบอร์ข้างล่างเห็นไหม
ค่ะ
อ๋อครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า สอง สาม สาม สี่ ถึงห้า
ครับเมื่อก่อนนี้ผมเคยทำของพวกไอ้ไคโตซานหาและกุ้งหลวงอะไรครับ ตอนนี้มันไปไหนหมดแล้ว
อ๋ออย่าอย่าอย่าไปคุยกับเขาของผมคนละระบบ
ครับครับ ผมเคยเคยเคยตัวแทนอยู่ตอนนั้น
อ่าอย่าอย่าไปปรามาสผมไม่ไม่ไม่อยากจะไปอะไรกับยี่ห้ออื่นนะ
ครับครับ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าหาว่าเราไปเนาะ
ครับ
อืมอาชีพเดียวกัน
ครับครับ
ครับผมพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของเขาก็ดีในระดับของเขานะ
ครับ ครับ
โอเคอ่าพี่ลองโทรไปแต่อันนี้มันไม่ใช่
ครับ
เอ็ม แอล เอ็ม นะ
ครับ
ทำงานหนักกว่า เอ็ม แอล เอ็ม
อืม
ครับครับ
แต่มีความสุขมากกว่าหลายพันเท่า
ครับครับ
ชัดเจนพี่ทำนาด้วยตัวเองดูแล้วใช่ไหม
ก็จะ ครับครับทำนาด้วยตัวเองครับ
อันนั้นคือฐานแรกที่พี่จะสมัครได้
ค่ะ
ครับครับทำนาด้วยตัวเองครับ
ครับผม อืมเพราะนั้นพี่พี่ช่วยพี่
แต่ แต่ดินมันไม่ค่อยดี
ดินไม่ค่อยดี
ครับ
เจอผมแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องดินละ
ครับครับ
นะการันตีได้โอ้ยทำมาตั้งหลายอย่างเกษตรทั้งนั้นทำไมดินไม่ดี
ดินมันมันเป็นดินกระด้าง
ทำไมพวกนั้น พวกนั้นไม่ไม่แนะนำให้หยุดเผาฟางหรอกเหรอ
ไม่มีครับไม่ได้ไม่ให้หยุดครับ
ผู้ตายโทษทีหัวเราะเสียงดัง อ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรพี่บัตรพี่บัตรโทรไปที่นี้นะ
ครับ
ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่นะ
ครับ โทรตอนไหนครับอาจารย์
เนี่ยโทรตอนนี้เลยเนี่ยเบอร์เนี้ยสามสี่เบอร์เนี่ยโทรไปเลยเบอร์ไหนไม่ติดก็โทรเบอร์อื่นไป
อ๋อครับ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 
ติดแน่นอนแล้วมีคนรับคุยเรื่องตัวแทนเลย
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง เดี๋ยวจะจัดประชุมรอบสาม
ครับครับ
ผมจะรวบรวมให้มันเต็มยอด
ค่ะ
ครับครับ
นะพี่นะมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับ ครับครับอาจารย์
ครับพี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
มีคำถามเพิ่มไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
มีคำถามเพิ่มไหม
ก็ดูอาจารย์พูดแล้วก็ก็ดูดูดูตัวยาแล้วครับ
โอเคได้ได้
ครับครับ
นะแล้วไงก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ
ครับอาจารย์ครับ
ผมจะได้เดินทางไปช่วยพี่น้องมาละกรรมอีกผมไม่แน่ใจว่ามีหรือยังถ้ามีแล้วก็เสียใจนะ
เห็นมันขึ้นมีครับเขามีแต่เขาคุมสองสามอำเภอเลยเหรอ
พี่สุภชัย
พี่สุภชัยพี่ชายผม เขาเก่งเขาดูได้เยอะ
เหรอครับครับครับ
พี่พี่เอาอำเภอใกล้เคียงสิคะ
พี่มีอำเภอใกล้เคียงไม่ได้หรอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ขายในอำเภอตัวเองอยู่เดียว
ไม่ได้เหรอคะ อ๋อไม่ได้อืม
อ๋อ
ลองลองถามก่อนไม่แน่ใจ
ค่ะ
ครับครับครับได้ครับอาจารย์
อ่า นะพี่นะ
ครับโอเคครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะ
อ้าวมาแล้วพี่สุธากำแพงเพชรพี่สุธา
สวัสดีครับ
ครับผม
เออสวัสดีครับจานโอจานเล็ก
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สุธาอยู่อำเภออะไรอ่ะ
โอ้ เออสไปงามกำแพงเพชรเนี่ย
ไทรงาม
ไทรงาม
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
อืมจำรูปหล่อไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
จำรูปหล่อ
จำรูปร้อย <laughs> พี่ตายแล้วหล่อมากไหมพี่
เจ็บลูกตาเลย
จำได้ยัง
ทำได้แล้ว
เนี่ยน้ำท่วมอ่าน้ำท่วมมาเจอใบใบเหี่ยวใบแห้ง
ใบเหี่ยวใบแห้งน้ำท่วม
มีอะไรบ้างที่พี่ไม่โดนอ่ะ
สารพัดเนี่ย อืมจะฉีดนะพรุ่งนี้ปลืนนี่ว่าจะฉีดไอ้มวยมวยเสร็จแล้วเนี่ยสลัดแกสอนแล้ว
โดน เหรอ
อืม
อ่า
แล้วตอนนี้ถือว่าอยู่ในโอเคไหมอยู่ในเกณฑ์โอเคไหม
มันก็พอโอเคอยู่เหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้เท่าที่ควร
ก็เป็นเรื่องปกติพี่โดนซะโอ้โหก็นำ
อ่วม
summer sale ขนาดนั้น
อ่วมอรไทย
นี่เขาเรียกอ้วมอ้วม
<laughs> อ่วมอ่วม
อืม ใส่ใส่ลบได้ไหมเนี่ย
อ่ารอบรอบหลังจากที่งวยแล้วตากตากเกสรแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ช่วงที่มันวายเกสรแล้วนะนะ
ครับผม
ได้เลยครับสามตัวเลยแล้วก็ฝากกระทบหนาวไปด้วยนะ
อืมครับ
เพราะว่าพี่ต้องใส่อะรอบเนี้ยเดี๋ยวผมกลัวพี่ไปงานตอน
ตอนนี้มันเออมันเริ่มมวยแล้ว กระทบหนามเท่าไหร่นะฝาแดง
ฝาแดงหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร
อ๋อหนึ่งซีซี
หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรผสมเหมือนตัวนี้เลย
โอ้เข้าเข้าเข้ากับไอเอ็มเอ็มฟ้าเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ใช่ซูเปอร์ฟาสซูเปอร์ฟาสเท่ากับแกลลอนซุปนี่เลย
เออซุปเปอร์ฟาสเหมือนกัน ครับ
อืม
กระติกเท่าไหร่เนี่ยกระหลอดเท่าไหร่
ราคา ราคาเดียวกันด้วย
อ๋อ
อืม เพราะเหมือนเหมือนกันมันไปคู่ๆกัน
ครับ อืมก็พรุ่งก็เอากิติมามาส่งพรุ่งนี้
ค่ะ
ขอพี่กิติมาส่งพวกนี้นะ
อ่าเขาคุมเยอะนะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> เดินสายเยอะ
ดีแล้วนะ
อืม
ปลูกเยอะก็ตังค์เยอะล่ะ
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ค่อยได้คุยกับเขา
แต่ของพี่ทำไมมันเจอเยอะแยะแท้
โอ้โหปัญหาเยอะ
นะ
น้ำท่วมมาเจอใบแห้งใบเหี่ยว
ปัญหา
เอาคนหนาผมบอกแล้วพี่จำได้ไหมว่า
แห้งกึก
วันนี้การที่น้ำท่วมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่
เมื่อก่อนน้ำท่วมเอาสารอาหารมา
ครับ
เดี๋ยวนี้น้ำท่วมเอาสารเคมีมา
ใส่ได้
เอาเชื้อโรคมา
มันแตกต่าง
ก็ใช่ ก็น่ะอีวันที่พอน้ำแห้งปั๊บเขาไปฉีดยาได้
พี่ อ่า
อ่าโอ้ใส่โดบไปด้วยไปดูอีกสองวันเรียบร้อย
นะ <laughs>
น้ำท่วม
เลยเลยเข้าไปอ่านอีกสองรอบสามวันรอบสามวันรอบ
น้ำท่วม
อืมก็เลยหยุด
น่าเสียดาย
น่าเสียดาย
ไม่เป็นไรว่ากันใหม่รอบหน้าพี่
ครับครับ
รอบหน้าไม่ท่วมแล้ว
มาถามดูว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
<laughs>
โทรไม่ติดโทรไม่ติด
เมื่อกี้มันหลุดไปอะนะ
ไม่ใช่โทรอู้เป็นกี่รอบกี่รอบไม่ยอมติด
เอ้าคนมันโทรมาเยอะนี่รายการมันดี
ครับ
<laughs> คุยนั่นกูเลยตัวลอยแล้วหางข้างหลังลอย
นั่นแหละข้างหลังอะสองสามศูนย์สาม
อ่าฮะ
ศูนย์สองศูนย์สามกว่าจะติด
พี่สุธามีคำถามเพิ่มไหม
เออยังไม่มีหรอกครับแค่นี้ก่อนนะครับ
ไม่มีงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขอบคุณพี่สุธานะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โทรมาแจ้งข่าว
ค่ะ
แล้วก็ถามว่า จะฉีดได้ไหมรอบนี้เอาฝากนี่ด้วย
ใช่ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่ามีภาพนิดหนึ่งครับไปดูแปลงพันธุ์ข้าว ที่สุพรรณบุรีครับ นะครับเขตของพี่บวรรัตน์แช่มวง
ค่ะ
นะครับไปดูหน่อยเนี่ยเขาแช่ข้าวกันเนี่ยเราบอกให้ไปดูตอนแช่ข้าวพอเขาแช่ข้าวแล้วเป็นไงมั่งมันขึ้นมันมาอะไรไหมไปชมครับ
ค่ะ อืม
สมพร
อาจารย์คะหนูสลินทิพย์แสนล่า วันนี้หนูอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ในเขตรับผิดชอบของพี่บวรรัตน์วันนี้เราจะมาติดตามแปลงพันธุ์ข้าวของพี่ฉลวยกันต่อ ซึ่งในครั้งที่แล้วเราได้มาติดตามขั้นตอนการฉีดหัวเชื้อและการตีดินกันไปแล้วนะคะ วันนี้พี่เขาจะแช่ข้าว เดี๋ยวเราจะได้ไปดูขั้นตอนการแช่ข้าวของพี่เขาตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าผมฉลวยพระจางวางครับเป็นเกษตร อ้าวแล้ว คนต่อไปพี่
ผมบวรรัตน์ แจ่มวงตัวแทนอำเภอเมือง วันนี้เรามา มาดูการแช่ข้าวของพี่ฉลวย
อืม โอเค
ปกติพี่ฉลวยแช่ข้าวไหมคะเวลาทำนา
แช่ต้องแช่ที่ไม่แช่ข้าวจะงอกเหรอ
วันนี้พี่ฉลวยแช่ข้าว เดี๋ยวช่วยแนะนำการขั้นตอนการแช่ข้าวให้หนูฟังหน่อยค่ะพี่
อ่าได้ครับอ่าตอนขั้นแรกที่หนึ่งเราต้องคัดข้าวก่อน คัดข้าวไงก็คือการโบก คัดละอองแล้วก็เม็ดพัชพืชต่างๆวัชพืชนะ เม็ดวัชพืชต่างๆออกข้าวลีบออกข้าวดีดออกแต่ยังไม่หมดแต่เราต้องเอามาลงน้ำแล้วก็ซาวขึ้นอีกทีหนึ่ง ถึงจะหมด กระบวนการขั้นต่อไป
ครับ
นี่ปกติแช่กี่วันคะพี่
แช่แค่หนึ่งวัน
หนึ่งวันนี้งอกออกมาเลยไหมคะ
ต้องต้องเอาไว้ประมาณบ่ายๆค่อยหว่านได้
งั้นเราลงมือแช่ข้าวกันเลยดีกว่าค่ะพี่
อ่าได้เลยครับอ่าอ่าช่วยแก้หน่อยเออดึง
ไร่หนึ่งพี่หว่านกี่ถังคะพี่
สามถังแต่ก่อนห้าถัง
สามถัง อ๋อ
เผื่อนกเผื่อหนูด้วย
ถุงถุงปุ๋ยหนึ่งมีกี่ถังคะ
นี่สามถังครับ
สามถัง
อ่าโอเค
วันนี้ก็จบขั้นตอนการแช่ข้าวแล้วนะคะ แล้วมีขั้นตอนต่อไปยังไงคะพี่
อ๋อขั้นตอนต่อไปพรุ่งนี้เช้า ต้องเอาข้าวขึ้นจากน้ำมาพัก
ค่ะ
แล้วก็เก็บน้ำไว้ เก็บน้ำไว้เพื่อเอาไว้พรมข้าวตอนที่เราใกล้จะเอาไปหว่านไว้พักไว้หนึ่งคืน
พักพักข้าวหนึ่ง
พักข้าวหนึ่งคืนให้ข้าวงอกแตกตัว
ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำหน้ารถข้าวจะออกงอกเร็วเรารุ่งรุ่งเช้าเราหว่านได้เลย
ค่ะ ค่ะพี่บวรรัตน์มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ก็อยากให้พี่น้องที่ทำนาทุกคนให้
ให้หันมาใช้เกษตรอินทรีย์นี่ครับ
เกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษกับทีมงานรวยด้วยเกษตรของเราครับผมบวรรัตน์แช่มวงตัวแทนอำเภอเมือง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ ครับ
ค่ะหลังจากนี้เราก็จะมาติดตามแปลงพันธุ์ข้าวของพี่ฉลวยกันต่อนะคะ ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตารวยด้วยเกษตรของเราแล้ว ตั้งแต่ย่อยยันเกี่ยวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนต่อไปสำหรับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา นี่ขนาดฝัดออกไปแล้วเห็นไหม
ข้าว
ฝัดออกไปกองเพลินทึกเลยแช่ปุ๊บลอยพับ
เต็มเลยค่ะ
พี่น้องครับนี่คือเหตุผลที่ต้องการให้แช่ข้าวแช่ไปปากเปิดเพราะที่ลอยมาเนี่ยขึ้นทุกเม็ด
ข้าวดี
อ่าฮะแล้วก็จะหาว่าหล่อไม่เตือน สิ่งสำคัญที่สุดผมรู้ว่าผมมีความรู้สึกพี่เฉลียวทำผิดวิธีเรานะ เพราะว่าเราแนะนำให้คุณหวานแค่สองถังไง พี่เฉลียวหวานสามถังเนี่ยผิดโครงการนะผิดขั้นตอน พี่บวรรัตน์เตรียมโทรหาผมด้วย เพราะว่าไม่ได้ เราไม่แนะนำให้หวานข้าวหนา
ค่ะ
พอหนาเสร็จแล้วจะไม่ได้ข้าว เนี่ยห้าถังมาเป็นสามถังก็จะช็อกตายแล้วเนี่ยพี่เหลียวเนี่ย พี่เฉลียวหรือฉลวยเนี่ยนะ
พี่ฉลวย
ถึงถึงเวลาจริงๆแล้วก็ให้หวานแค่สองถังพอถ้าหวานห้าถังเอาข้าวพันไปขายเลยไม่ต้องปลูกได้กำไรแล้ว นั่นก็ว่ากัน นะครับลองดูนะเดี๋ยวไงโทรมาคุยกันหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าผิดวิธีแล้วแหละถ้าเกิดแช่แล้วหวานสามถังเนี่ย ไม่ได้อยู่ในขั้นตอนที่เราแนะนำเพราะว่าถ้าเกิดข้าวหนามีปัญหาเยอะ
ค่ะ
ติดตามยากแก้ปัญหายากเพี้ยหนอนแมลงมาแก้ปัญหาไม่ได้ พอแก้ไม่ได้ไม่ได้โทษว่าตัวเองหว่านข้าวเยอะนะ
ค่ะ
โทษไปที่ของที่ใช้ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็โทษหมดอะ
อืม
นะครับอันนี้เรื่องสำคัญ พี่น้องครับขั้นตอนเป็นเรื่องสำคัญให้พี่น้อง ดูให้ดีครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เห็นผลอย่างที่เราคุย
อืม
โอเคครับมีสายจากขอนแก่นมาครับคุณสมพร คุณสมพรครับ
ครับครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
คุณสมพรอยู่อำเภออะไรอ่ะ
ภูเวียงครับ
ภูเรือ
ภูเวียงครับ
ภูเวียง ทำอะไรครับนาไร่
ทำทำนาปังครับผมอยากถามอาจารย์ว่า ผมใช้น้ำบาดาลได้ไหมครับ
ใช้น้ำบาดาลได้ไหม ได้ ทำนาได้แต่ตอนฉีดน่าจะพักไว้หน่อย
ได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนตอนฉีดยาตอนอะไรพวกนี้ น่าจะพักเอาขึ้นมาแล้วก็พักไว้ก่อน
พักพักกี่วันครับ
กี่วัน
จริงๆพูดถึงมันจะก็ใช้ได้นะอาจารย์เพราะว่าของเรามันปรับอยู่แล้วปรับน้ำ
มันก็ปรับโครงสร้าง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ เอาความสะดวกเราอะ
อืม
ฮัลโหล
ครับ
เอาความสะดวกเราอะครับ
ครับ
มันมีแปลงที่เขาเอาขึ้นมาเลยใช้พอฉีดมีปัญหาเลย
ครับ
เหรอคะ
อืม
อืม
ก็เลยแนะนำว่าพี่พี่สุภชัยอะตัวตัวต้นนั่นเลยที่บอก
ครับ
หรออืม
นะครับ เราก็อยากจะโอเคเขามี
ค่ะ
ใช้ใช้ได้เลยไหมครับอาจารย์
คำแนะนำมาเราก็ เราก็บอกเป็นวิทยาทานบอกต่อ
ค่ะ
อย่างนี้อยู่ที่ดุลพินิจเราจริงๆแล้วตัวนี้มันปรับโครงสร้างน้ำอยู่แล้วมันปรับทั้งดินทั้งน้ำเลยเพราะนั้นเวลาน้ำก่อยมันยังใช้ได้เลย
ค่ะ ใช่ คือน้ำกร่อยเราปรับเป็นน้ำดีได้เลยอ่ะอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำบาดาลเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่สิ่งสำคัญห้ามใช้น้ำประปา
อืม
ครับ
เพราะน้ำประปามีคลอรีนเยอะแล้วก็ตายหมดนี่นะ
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
อืมเนี่ยสำคัญ ทีเนี้ยน้ำบาดาลก็ได้อยู่แต่ถ้าพักได้หน่อยก็ยังดีอ่ะผมว่ามันก็ช่วยได้หลายๆเรื่อง
พักประมาณกี่วันครับ
วันเดียวก็ได้แล้ว
วันวันเดียวก็ได้นะ
ครับผม บางที
แล้วแล้ว
บางทีเราไม่รู้ว่า
ครับ
สถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้นพี่ๆเขาไปลองกันมาแล้วเขาก็แนะนำเรามา
ไอ
เราก็เลย ว่ากันต่อ
ค่ะ
นะครับคือเขาไปเขาไปทำมาแล้วแล้วหลายรุ่นแล้วเขาเจอไง
ครับไอ้แล้วแล้วยาไปซื้อที่ไหนครับเนี่ย
สั่งได้เลยที่ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ครับ
ตัวตัวแทนแถวนี้ไม่มีละ
ไม่คุณสั่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดการให้คุณ
ครับ
ถ้าเขามีตัวแทนเขาก็จะไปแจ้งตัวแทนเอง สั่งที่ส่วนกลางนี่เป็นส่วนกลาง
ครับ
นะ
ครับ
โอเคไหม
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เดี๋ยวมีอะไรผมจะโทรใหม่ครับอาจารย์
ได้เลยสั่งได้เลยนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ
คุณสมพรจากขอนแก่น
ค่ะ
นะครับโทรเข้ามาถามว่าน้ำประปาอุ้ยโทษน้ำบาดาลใช้ได้ไหม
น้ำบาดาล <chuckles> ค่ะ
จริงๆมันก็ได้อยู่หรอกครับเพราะว่าตัวของเรามันปรับโครงสร้างอย่างจะเล็กว่าแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่มีพี่ๆเขาเตือนเรามาเพราะว่าเขาไปลองแล้ว สองสามแปลงแล้วมันมีปัญหา คำว่ามีปัญหาหมายถึงว่ามันมองดูเหมือนกับผลิตภัณฑ์มันจะใช้ไม่ค่อยได้ผล
อืม
เขาก็เลยเป็นห่วงเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้พักแล้วพอเขาพักปุ๊บมันเนี่ยเขาไปใช้มันก็โอเค
อืม ค่ะ อืม
เขาก็เลยบอกเอออยากให้พักสักหน่อย
มันก็อาจจะเป็นบางที่ค่ะ
อ่าทีนี้เราไม่รู้ว่า
ค่ะ
สถานที่นั้นมันเป็นยังไงมีสารเคมีซึมไหมมีอะไรไหมมันหลายเรื่องอ่ะ
เป็นยังไงค่ะ ใช่
นะเพราะเดี๋ยวนี้น้ำบาดาลเรามันไม่สะอาดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะว่าตาน้ำมันเปลี่ยน
ใช่
มันมีเขื่อนมามีอะไรมาทำให้การเดินทางของน้ำมันเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดใครไปทิ้งสารเคมีฝังไว้มีอะไรไว้มันก็ไหลมาสมการฉีดการซึมลงไปเนี่ยมีหมดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกเรื่องราวยิ่งต่ำๆนะหมายถึงว่า ชั้นดินมันน้อยเนี่ยเวลาเจาะลงไปชั้นดินมันน้อยแล้วได้น้ำขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
อืม
เจาะไม่ลึกกันนะ
ค่ะ
นั่นแหละยิ่งปัญหาใหญ่ แต่ถ้าเกิดเจาะลึกๆก็ค่อนชั่วเพราะว่าน้ำน้ำมันจะสะอาดพอควร
อืม ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ มีสายจากกำแพงเพชรครับคุณสุภกรครับ คุณสุภกร
ครับผม
ครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับ
เบาเสียงทีวีให้หมดเลย
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
เป็นไร
ปิดแล้วได้ยินเสียงผมอยู่
คือคือคืออย่างนี้ผมได้ยินแล้วครับอาจารย์
อ่าผมก็ได้ยินคุณ
ทีนี้คือเมื่อกี้เนี่ยผมฟังอาจารย์คุยกับคุณสุธาที่ไทรงามกำแพงเพชร
ครับ
คือ จริงๆผมก็จะถามเรื่องเดียวกันคล้ายๆตอนนี้ข้าวผม ออกแล้วคล้ายๆสลัดเกสรหมดแล้วจะเริ่มงวย ฉีดครั้งสุดท้ายช่วงนี้หรือหรือว่าต้องรออีกนิดนึง
ฉีดเลยนี่แหละ ตากเกสรแล้ววายเกสรแล้วนะ
ครับครับหมดแล้วคือปลายเริ่มงวยแล้วครับ
อ่า
อ๋อ ถ้างั้นก็ฉีดได้เลยค่ะ
กระทีดเลยกระแทกเลยซูเปอร์ฟาสเอฟาโดบดูว่ามีลามีเลอผสมมามั้งไหม
ไม่ผมดูก็ไม่เห็นอะไรมาข้องแวะครับ
อ่า
อืม
ถ้างั้นก็เต็มที่เลยฝากตัวนี้ด้วย
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวหน่อย
อ๋อตอนนี้ผมยังไม่มีผลิตภัณฑ์แล้วครับ
ก็เดี๋ยวก็สั่งเขาไปได้เขาก็อยู่ใกล้ๆ
ทีนี้นี่นี่เดี๋ยวผมผมอยากจะขอเบอร์คุณสุธาให้ได้ไหมครับ เพราะว่าผมอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมอยากจะแบบ
ไอ้
เข้าไปคุยอะไรปรึกษาเขาเงี้ย
โอ้อันนี้อันนี้ต้องขออนุญาตครับ เพราะว่าคุณสุธาเขาไม่ได้อนุญาตให้เบอร์ใคร
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปให้เบอร์เขาเดี๋ยวมีปัญหา นะพี่นะ เดี๋ยวไว้วันหลังแล้วค่อยทำความรู้จักกันดีกว่า
อ๋อครับผม
คือนะตรงนี้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ครับครับครับ
เราไม่สามารถที่จะอนุญาตให้ได้
คือผมอยากจะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนก็ได้แวะไปหาเขาเพราะผมอยู่ใกล้กัน
ต้อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาตัวแทนเขาไป ส่งของพี่ก็ถามเขาได้เพราะเขาเจ้าเดียวกัน
อ๋อ
เขาก็ต้องส่งให้พี่สุธาเหมือนกัน นะ
ครับครับ
พี่ก็ถามพี่กิติมาเขาอะ
ใครนะฮะ
กิติมา
กิติมาไหนเนี่ย
กิติมาไหนคนส่งของให้พี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ผมไม่ได้ค่อยดีนะอาจารย์เลยไม่ชัด
พี่อยู่กำแพงเพชรไหม
ครับทีนี้ของเมื่อก่อนนี้ผมสั่งอะผมสั่งกับคุณอะไรอะสุภชัยเสมอะไรนะครับ
อ๋อพี่สุภชัย
ครับ
อืม
พี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สุภชัยมาพี่ก็ถามได้เลยถ้าอยู่ที่เดียวกันเขาก็เป็นคนส่ง แต่ทีนี้พี่สุภชัยของพี่อำเภอ
คือเดี๋ยวเดี๋ยว
อำเภออะไรนะ
ผมผมอยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองกำแพงเพชร
ครับแต่ผมวิ่งมาสายงามมาบ่อย
อืม อำเภอเมืองกับพี่สุประชัยส่ง ถ้าใส่งามคุณกิติมา
พี่
ค่ะ
พี่วิ่งไปไทรงามนี่ไทรงามคือบ้านพี่ ที่สุธา
ครับครับคือผมผ่านตรงนั้นบ่อย
พี่ทำอาชีพอะไรครับหลักๆอ่ะ
คือผมทำนาครับแล้วก็มีมีนามีไร่อ้อย
แล้วทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
นากับอ้อยครับ
พี่ขายอะไรด้วยป่ะ
ผมไม่ได้ขายครับผมผมมีอาชีพค้าขาย
เหรอ อืม ลองดูครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไงตัวแทนเขาไปพี่ก็ถามเขาสามารถ นะพี่นะ
ครับผม
เพราะว่าผมเองไม่สามารถจะอนุญาตให้ได้เนื่องจากว่าเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลครับเดี๋ยวเขาไม่อยากให้แล้วผมไปให้ไปพอดีเขาไม่ต้องนอนกัน
อืม
อ๋อ
พอให้พูดตรงนี้ตูมเนี่ยก็บานเลยรู้กันทั้งประเทศเลย
คือคือคือมันมันอย่างนี้ครับผมผมพูดตรงๆเลย
เอ้า
คือถ้าเกิดผมไปที่บ้านคนตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ผมไปซื้อ ของจากเขา โดยคือไม่ต้องเสียค่าส่งเหมือนกับ ผมซื้ออีกคนเขาวิ่งรถมาส่งผมเนี่ยมันต้องเสียค่าส่งใช่ไหมครับ
ร้อยห้าสิบบาท
อ่าจะเป็นลักษณะนั้นถ้าเกิดผมมองเอ๊ะผมผ่านไปผ่านมาอยู่แล้วเนี่ย ถ้าผมแวะไปซื้อข้างบ้านเลยเนี่ยมันก็ไม่ต้องมาเสียตรงนี้
อ๋อพี่พี่สุธาไม่ใช่ตัวแทนค่ะ
อ๋อเหรอ
พี่สุธาเป็นผู้เป็นผู้ใช้
พี่สุธาไม่ใช่ตัวแทนครับ
ค่ะ
อ๋อผู้ชายเหมือนผมเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อผมคิดว่าเขาเป็นตัวแทน
โอ้ถ้าเป็นตัวแทนผมบอกเบอร์พี่ไปแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋องั้นขอโทษครับขอโทษ
เป็นเป็นผู้ใช้ค่ะ
เป็นผู้ใช้เหมือนพี่นั่นแหละ
อ๋อครับผม
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวแทนผมบอกเบอร์พี่ไปแล้ว
อ่าโอเคถ้างั้นขอบคุณนะครับ
ครับผมครับพี่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เข้าใจกันผิดคนละทางเลย
พี่เขาเข้าใจผิด
คุยกันตั้งพักใหญ่ โอเคไม่เป็นไรครับพี่น้องครับถ้าเกิดเป็นตัวแทนเดี๋ยวผมพี่โทรเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมให้ตัวแทนเขาวิ่งไปหาพี่เองหรือให้ตัวแทนเขาโทรหาพี่ว่าบ้านเขาอยู่ไหนพี่เข้าไปเอาได้
อืม
บ้านตัวแทนเราอ่ะมีทั่วไปเลยครับพี่สามารถวิ่งเข้าไปเอาได้
ค่ะ อืม
นะพี่สุภกรนะ ถ้ายังไงพี่โทรเข้าไปที่ศูนย์กลางเนี่ยแล้วก็บอกว่าขอเบอร์ตัวแทน นะครับ เดี๋ยวให้ตัวแทนเขาโทรหาพี่แล้วก็บอกว่าบ้านอยู่ไหนพี่ก็เข้าไปหาเขาไม่ต้องเสียตังค์
ค่ะ
ค่าส่ง
อืม
ร้อยห้าสิบบาทพี่ไปกลับอาจจะเสียสี่ร้อยก็ได้ ค่าน้ำมัน <laughs> ต้องดู
ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ